สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวงานซ่อมกับช่างบัวร้าน Smile IT Service นะคะ ก็คุณลูกค้าเข้ามาในอาการฐานบานพับด้านข้างแตกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือลูกค้าแบบมีแบบเหมือนพยายามซ่อมมาแล้วนะคะ ก็คืออาจจะคิดว่าแค่แบบ puzzle แตกเนาะ แต่จริงๆก็คือข้างในแตกด้วยนะคะ ตอนนี้ช่างบัวก็ทำการ อ่า ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ สามารถรีบนำเครื่องเข้ามาให้ช่างบัวดูแลแก้ไขก่อนได้นะคะ ว่าเคสนี้ก็คือมี damage จอด้วยนะคะ ก็คือต้องเปลี่ยนจอใหม่เลย ทางเราก็คือเปลี่ยนจอให้ใหม่แล้วเนาะ กิบๆเลย ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ สามารถติดต่อผ่านเพจ Facebook Line แอท Official ของทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ช่างบัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ